บันเทิงรายวันสวัสดีครับ ดาราสาวหุ่นแซ่บปล่อยจอยจนภาพตัด แต่โอ้โห เมาแล้วก็ยังสวยเป๊ะ อีกหนึ่งดาราสาวชื่อดังมากฝีมืออย่างกรุ๊ปทมิตา โด่งดังเป็นที่รู้จักจากละครเรื่องสงครามนางงาม รับบทเป็นใบข้าว หลังจากนั้นก็มีผลงานด้านอื่นให้ติดตามจำนวนมาก ล่าสุดสาวกรุ๊ปได้เคลื่อนไหวโพสต์มุมน่ารักน่ารักของเธอที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อนยกเว้นเพื่อนสนิทกับมุมดื่มจนเมานอนพับในห้องน้ำเพื่อนๆต้องพากันแบกออกไปขึ้นรถเลยทีเดียว โดยสาวกรุ๊ปโพสต์คลิปลง TikTok ระบุข้อความว่าอย่าชวนเราเที่ยวเพราะว่าเราสุดไม่เหมือนใคร 5555 ลงไว้บันทึกเหตุการณ์ใดๆคือสงสารเพื่อนรับบทแบกหามตลอด #กรุ๊ปกรุ๊ป #กรุ๊ปทมิตา #ใบข้าวสงครามนางฟ้างานนี้ทำแฟนคลับแห่คอมเมนต์แซวบอกว่าแก๊งสงครามนางฟ้าน่ารักทุกคนนะคะ ใบข้าวเป็นแบบนี้วายเครียดนะ อายก็ลุก อยากลุกแหละแต่ลุกไม่ไหว เพื่อนๆซัพพอร์ตดีมาก ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ